สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องนะครับ สิ้นสุดการรอคอยนะครับ คิวงานล่าสุดครับพี่น้อง ขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่ครับทุกท่านครับ หลายคนหลายท่านก็รอนะครับว่าปานใดน้อ โตเกียวสิมาภาคเหนือนะครับ ที่นี่สมการรอคอยแล้วพี่น้องนะครับ สิ้นสุดมาแล้วนะครับ เอาล่าสุดนะครับบอสบิ๊กนะครับเพิ่นก็โพสต์แบบซี่นะครับบอกว่าคิวงานด่วนนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ วันที่แปดกุมภาพันธ์ หกแปด ปีหน้าครับทุกท่านครับคอนเสิร์ตโตเกียวเต็มวง ตรงข้ามเซ็นทรัลขอนแก่นครับพี่น้องนะครับ หลังจากหลายคนหลายท่านก็ลุ้นนะครับว่าเชียงใหม่เนี่ยสิฟังเป็นบ่นะครับหมอลำนะครับโตเกียวมิวสิกส่วนมาก อ่าสิมีแต่ภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกครับพี่น้องนะครับนานๆลงไปภาคใต้นะครับแต่ภาคเหนือเนี่ยก็ยังเงียบอยู่ครับพี่น้องนะครับหลายคนหลายท่านก็ลุ้นนะครับมื้อนี้มาแล้วครับพี่น้องนะครับหลังจากที่บอสบิ๊กโพสต์แบบซี่เนี่ย เอฟ ซี นะครับเชียงใหม่นะครับ เอฟ ซี ภาคเหนือเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากครับพี่น้องนะครับเหลือเชื่อนะครับ นึกว่าสิมีแต่คนอีสานนะครับคนเชียงใหม่ก็อยากเบิ่งกับพี่น้องนะครับท่านนี้ก็บอกว่าเจอกันหน้าฮ้านเด้อจ้านะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า เอฟ ซี เชียงใหม่ยินดีต้อนรับเจ้านะครับป๊าดพี่น้องนะครับอีกคนหนึ่งก็บอกว่าฝันเป็นจริงแล้วนะครับหลายคนหลายท่านก็ลุ้นนะครับอยากให้ไปเชียงใหม่นะครับ คนนี้ก็บอกว่า อ่าวันที่รอคอยมาถึงแล้วเย่เย่นะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่ามาเหนือ แล้วบ้านฉันเลยนะครับพี่น้องนะครับป๊าดอีกคนหนึ่งก็บอกว่ารอรอค่ะนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าว้าว มาเหนือแล้วจ้าโตเกียวปังไม่ไหวจริงๆนะครับ แล้วก็ท่านนี้ก็บอกว่าวันนี้ที่รอคอยเลยค่ะดีใจสุดๆนะครับ แล้วอีกท่านหนึ่งก็บอกว่ารอจ้าเซ็นทรัล อ่า เชียงใหม่ใช่ไหมคะนะครับเซ็นทรัลเชียงใหม่ครับพี่น้องนะครับอยู่ตรงข้ามสั้นพี่น้อง อีกคนหนึ่งก็บอกว่ามา รอมาเชียงใหม่นานมากค่ะนะครับมื้อนี้ก็เป็นจริงแล้วนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเย่เย่มาเชียงใหม่แล้วรอค่ะนะครับท่านนี้ก็บอกว่าว้าวบ้านเราเองจัดไปนะครับทุกท่านครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเย่เย่ลานเซ็นทรัลแอร์พอร์ตที่วงระเบียบ เคยมาเล่นใช่ไหมคะน้องบิ๊กนะครับท่านนี้ก็สงสัยนะครับว่าอยู่หม่องใดนะครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า สุดยอดมากค่ะ ในที่สุดเชียงใหม่ก็ได้เจอแล้วนะครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับเหลือเชื่อครับพี่น้องนะครับว่าเชียงใหม่นะครับเพิ่นก็อยากเห็นอยากเบิ่งคือกันครับพี่น้องนะครับ บ่มีตั้งแต่ภาคอีสานนะอย่างเดียวพี่น้อง ภาคอื่นนะครับ จังหวัดอื่นเพิ่นก็รอครับทุกท่านครับ ถ้าขึ้นไปที่เหนือเชียงใหม่นะครับ ถ้าได้รับผลตอบรับดี คนเข้ามาเบิ่งหลายเนี่ย งานแรกเนี่ยมาครับงานสองงานสามตามมาแน่นอนครับ เพราะว่าเจ้าภาพเพิ่นเห็นนะครับ เพิ่นต้องจ้างอีกแน่นอนครับทุกท่านครับ เพราะฉะนั้นเชียงใหม่ ไม่ทำให้โตเกียวมิวสิคผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องนะครับ หนุ่มอ๋องเองก็ตื่นเต้นนำครับพี่น้องอยากเบิ่งคือกันว่าแฟนคลับโตเกียวมิวสิคอยู่เชียงใหม่เนี่ยจะเยอะขนาดไหนนะครับ อยากลุ้นอยากเบิ่งคือกันครับพี่น้องนะครับ ตื่นเต้นนำครับดีใจนำครับ นั่นแหละครับหนุ่มอ๋องเลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดก็ฝากคอมเมนต์ได้ครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆ เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบนึงครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ